ฮัลโหลเย่สวัสดีครับอยู่กับผมนะฮะคุณติ๊ก นี่ก็มาอยู่เกม battlefield สาม นั่นเองนะครับ ซึ่ง อย่าพูดมากครับ กดเลยครับ ไปแล้วครับอื้อหือครับ อือหืออื้อหือ มาอย่างเทพไปเลยครับ อือหืออื้อหือ เออ ไม่ ช่างแม่งครับกูไม่สน ไปแล้ว เอาเหี้ยไปไหนวะเอออันนี้ เออ จากไหนวะ เอ้ย ช่างแม่งกูตายครั้งที่สองแล้วเนี่ย อือหือ เฮ้อ ตายครั้งที่สอง ที่สามแล้วตอนนี้ <laughs> มา เตรียมครับ อืม เฮ้ยปืนนี้วิ่งเก่งอยู่เว้ยเออ มาไปแล้วครับจุดๆนี้นะฮะตอนนี้ครับสับใจสับเกียร์มาครับ อืม มันเหี้ย อือ บอกกันเลยฮะจุดจุดนี้ มันจริงๆมันจริงจริงๆเอ็ดเค ไปแล้วเว้ย อือหืออือหือตายกันอย่างระดับโอ้โห โอ้โหโอ้ เออ มันยิงไม่กินนะคนนั้นอะ ช่างแม่ง ไปแล้ว สัตว์เอ้ยในเกมนี้ที่ไร แม่งสนุกที่เลย อืม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออ เกลไฟอ่ะ โอ้ได้ได้แล้ว อืมกูได้แล้ว โอเคไป โอ้โห เออ ไม่ไม่ไม่ กูไม่ยอม ไม่ยอม ไป ไปค่ะ จุดนี้ อื้อหือมันจะมันเป็นยังไงอย่างเนี้ย ฮะ โอ้โห อ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่า ไม่ น้อยมึงทำอะไรกับกู มึงจำไว้ มึงจำไว้ตัด มาเลย เพื่อ อืม วันนี้ครับพี่เออ มันต้องยิงอันหน้านะฮะคนนี้ มันต้องยิงอันหน้าครับ เฮ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ย หายไปไหนของมันวะ ใช่ไหม เสียงเยี่ยวัว อืม ครั้งที่สิบแล้วโหแม่เจ้า ไปครับ เออ ไม่ได้เอื้อ อืม ไป มันมันจริงๆมันมันจริงจริง อืม ตัดของเนี้ยแหละคุณชอบ แม่งเอ้ยป๋า ไอ้ โอ้ยมาเว้ย มีมาไว้อุ้ย ใครใครเอื้อ กูขึ้นเลยเนี่ย แม่ง ฮะ ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ยเอื้อ เฮ้ย มึงจะโหดไปไหน ใครโหดโอ้โหโอ้โห thank you thank you หลาย อื้อหือกูขึ้นกูขึ้นกูออกไป อืม เฮ้ย อืม เอ้ยทำไมไม่โดนวะ โอ้ ไม่มันเลยอ่ะไม่ไม่โดน ฮึบ ค่ะ วิ โอ้ย น้อยแน่น้อยแน่ใจลงนะ ใจลงนะเว้ยมา เฮ้ย อืม โอ้โหเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย ไม่เอาทุกเม็ด เอาทุกเม็ด อ้าวเชี่ยแม่งตายเลย เมย ยังไม่ได้ฆ่าเลย ไหนวะ วะ อะไรสัตว์อืม เอื้อ น้อยน้อย อันนี้แม่งยีคอน อ่าฮ่าฮ่า เดือดดวงครับเดือดดวง เดือดดวง เอื้อ ไม่ ที่รักกู โห มึงจะแม่นไปไหน อะมึงแม่นไปไหน เฮ้ย เอาคุณหน่วยหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สิ้นไง เออ ศูนย์สิ้นไง อืม แม่ตายหลายรอบตากูฆ่ามั่งดิ รอบหลังเว้ยเกระเบะ อือ เฮ้ยมันไม่โดนสะเก็ดระเบิดมากเหรอวะ โอ้ อะไรวะ มาอุ้ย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  โอเคเอา เอาเอาเอา เอื้อ เฮียกูฆ่าไปสิบเอ็ดคน ไม่ ไม่ไอ้นี่ไม่ใช่กู มันไม่ใช่กู มา อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาหายไปไหนเอาหายไปไหนเอาเอา เซิร์ฟมันแหลกหรือเปล่าวะ เอ้ย อืม บอกเลยเอื้อบอกเลยว่ากูตายจบ มา หากินพวก ตาคุกผ้ามั่งดิ มา ตายไปยี่สิบเอ็ดฆ่าไปสิบสองเอเค เฮ้ยเอาวะ เอาปืนปืนเนี่ยแหละ โหเกียร์เลเซอร์ว่ะ ช่างมัน อืมช่างมันช่างมันได้กี่กี่กิโล เฮียเลยหมูเองตบเองเนาะ มีนายหลายล่ะ อือหือ มันยิงจริง มันเก่งจริงจริง ไม่ โอ้ย อี โอ้โห บินเลยเมื่อกี้ มา มา ตื่น ตื่น เฮ้ยไม่ไม่ตายเว้ย บอกว่ามันไม่ตายวะ โอ้ยเนี่ยอืม อืม มันต้องทำยังไงวะมันเจาะคออะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่ะทำยังไงวะ อืม อ้าวมาจากไหนไหนเนี่ย เฮ้ย อืม เฮ้ย ไม่ ไม่ อืม โอ้โหมันไม่โดนเว้ย ว้า อ่ะ กูตาย ไอ้เหี้ยแม่งอะเกิดมาปั๊บกูตายเลยเหรอ เฮ้ยอ๋อมันโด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 นนึกว่าไม่โดน โถ่เอ้ย กูเป็นโจร สัจจะในหมู่โจร โจรหรือเปล่าอ่ะ <laughs> ยังไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยเลย เออ ได้ได้ได้ จัดให้เลย เอื้อ เฮ้ย ตายไปสามเอ็ดแล้ว ค่าแม่งสิบแปดไม่เจ้า เชี่ยตรงใจ เฮ้ยอะไรวะ <laughs> เฮ้ยอะไรวะงง เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ ไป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 โอ้โหโอ้โหเบื่อ ทำไมกูเจอแม่ง thank you เว้ย มา เชี่ยแม่งมัวว่ะ เล่นเล่นมึงเริ่มมัว สัตว์เอ้ย มา อืม โอ้ อืม มึงจะอะไรขนาดนั้นนั้น โอ้ย เอา อืม อะไรได้เอือ เฮ้ย ชิ โถ่เอ้ย มา โอ้โหควันยังเยอะอะก้า ควันมันเยอะไปไหน โอเค อ๋อ <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้โห อือหือทุกคนคงรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นแม่ อืม ไหน อยู่ไหน กูยิงนี่นี่เลย กูยิงอีนี่เลยสัตว์ เฮ้ย ช่างมันช่างมันช่างมัน มามา ตายไปตายมามาตาย ตายไปตายมาโอ้ตายแล้วโอ้โห เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนของมันวะ เฮ้ย อืม กูอยากใช้นี่จุงเบย แสงมันจะสว่างไปไหนวะเฮ้ย มาดิ มาดิ <laughs> มาดิ เอื้อ มันเยอะว่ะเยอะจริงๆ แม่ง โอ้ โคตรเลยโทษเลย มา อ๋อนี่สรุปว่ากูตายหนึ่งกูไม่ตายแน่วันนี้ ฮะ โอ้ โอ้โห อืม เออ ในใจ ตัวเองจริง โอ้โหแม่เจ้าเหี้ยอะไรวะเนี่ย อืม ดูดิ โอ้โห เลือดเหลือนิดนึง เลือดเหลือนิดนึงอ่ะโอ้โห แม่อืม อืม อีเหี้ย วันนี้เราจะมาโชว์ไก่ อื้อหือ ไก่แท้เลย โอ้ย เชี่ยแม่งมัว ยิงไปปั๊บแม่งมัว อือหือ ไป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 
This is good. We're winning. We're winning. Keep going. We're fucking them up.
เยสฆ่าได้หนึ่งคนเว้ย <laughs> เฮ้ยฆ่าอะไรแล้วสี่แม่ง มา โอ้ กูเกลียดไอ้ที่นี่มากเลย ไม่ชอบสุ่ม อีไปยิงแม่ง ปืนแม่ง มาดิมาดิ ผมไม่ไหวแล้ว รอเลยหนามแม่งเลย มา เจ็ดแม่ รอเลยหัวปี อร่อยเลยละมึง อยากกินหัวปีเป้า อืม อยากกินหัวปีปีเป้า ผมมีน้อย เยอะเลยด้วยมา เฮ้ยมีคนตายมีคนตาย อะไรวะ หัวปี เฮ้ย เช็ด โห ทนไม่ไหวแล้วโอ้ยที่นี่ก็ได้ ไหนวะ อับเฮียพ่อมึงเนี่ยโอ้โห เฮียดูดิพวกแม่งเล่นแต่รอบอ่ะ ใครมันมันจะไปหาเจอวะ โอ้ อืมอืมอืม ไอสัตว์ เนี่ย เห็นไหม เห็นกูฆ่าได้ยี่สิบเอ็ดหรอวะ ยังไม่รู้เรื่องเลย อือหืออือหือ โอ้ยชิต อือหือ มึงจะเยอะไปไหน โอ้โห หัวปี ทำไมหัวปีมันเยอะจังวะ โอ้ย คิว Accent นะเนี่ย มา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  เฮ้ย เอาเว้ย เฮ้ย ขอฆ่าสักคนในเถิด ว้า เฮียฆ่าตัว โอ้ตายเลยกูกูฆ่าตัวตายตามแม่เจ้า เมื่อ เงินอื่นไปหมดแล้วเนี่ย อุ้ยเชี่ย โอเค อุ้ยอ่ะ อย่างนี้ดิ โอ้ อย่าให้กลัวจริงนะ โอ้ พวกมึงพวกมึงไปเล่นเหี้ยอะไรมาเนี่ย สุดยอด กูยกนิ้วโป้งเลยนิ้วโป้งอ่ะโป้งตีนนะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย เออ
Shit. If the enemy take another five of us,
ไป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 
we're fucked.
เชี่ยมึงเริ่มเขียนหัวปีแล้ววะ คุณแพ้ ก็ขอจบการ แคสเกม Battlefield สามเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ บาย